อ๋อกดละ
ไปเรื่อยเปื่อย
แล้วถ่าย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 ไปแล้ว
แล้วแต่เขาจะเรียกเดี๋ยวก็ต้องขี่รถกลับไปข้างล่าง
ที่ไหนไอ้ที่นั่นนะ
สองหัวเลย
ไปด่าน
แต่ถ้าจะโกนะอัพ
งานชุกมองงานชุก
ไปเที่ยวด้วยกันไหม
ทำไมนมมันเป็นสีนั้นวะ
ไม่ไปแล้วแหละ
นะ
ของเราก็ต้องดูแลไง
ทำไมนมมันเป็นสี
นมนมน้ำอย่างไง
เฮ้ยเฮ้ยมันรอดอยู่แล้ว
อืม
ใช่ป่ะ
ถ้าป้อนนมกินนมได้ก็เปอร์เซ็นต์รอดสูง
อ้วนอ้วนดีแข็งแรงด้วย
มันมันก็
ดูแข้งขาก็รู้แล้ว
อันนี้มันยกแต่มันมันยกคอได้นะมันยกคอนะ
ยกได้ไอเนี้ยมันแค่มันยังเพิ่งจะคลอดใหม่ไง
มันแค่หนักหัวเฉย
มันหนักหัวนะหัว
อย่างงั้นเราต้องลงไปซื้อหัวนมเพราะเรามันคงจะลุกขึ้นมากินยาก
อืมหนูขายให้
เพราะมันหนักหัว
เพราะ
เขาซื้อตั้งนานแล้วคนนมงัว
หัวนมแบบ
เขาซื้อ
เขาซื้อแบบนี้มาให้
ใสๆแบบนี้แหละแต่แต่ยาวๆหน่อยนะ
อ่า
ร้านคุณโกบาลจะมีร้านที่เขาจะมีสีสีน้ำตาลมันจะแข็งไอ้นี่มันจะนิ่มแบบเนี้ย
อืม
ใช่
หัวหนึ่งก็ประมาณร้อยสามสิบบาท แค่หัวนมแล้วเอามาหมุนใส่ไอ้ขวดน้ำอัดลม เอาแค่หัวมา หรือมันก็สั่งทางไอ้ทางเน็ตก็ได้
เอ้ย อันนั้นที่บอกไม่รู้นั่นน่ะสีสีส้มๆนั่นน่ะ
ไหนเอออันนั้นก็ได้เออนั่นดีกว่านั่นนะ
ทูทูไปเอาไม้หน่อยดิ ทูไปเอาให้หน่อยดิ
มันยาวกว่า ไอ้นี่มันคาบดูดไม่ได้
ข้ามไม่ได้เพราะเนี่ย
อืมคาบปุ๊บมันก็หลุดแล้ว
มันหลุด
แล้วลม
มันต้องให้มันต้องให้หัวมันยาวแบบอย่างเงี้ย
เนี่ยมันเนี่ยมันจะลงยกหัวแล้ว
หัวนี่น่าจะซื้อร้านในหมอสิริ
เอาเอาสีส้มน่ะเออ
สวยแล้วด้วยว่าเนี่ย
หมอสิริเอามาขายก็ได้
เอ้ย
สวยนะ
บอกว่า
เอ้ยเอาเกียร์อย่าชอเลย
มันแข็งไป
มันมันแล้วนะ
โอ้
เราเลย
ว่าสวยนะ
ยมันลงจะเล่นเอารถไอ้นี่ส่ง
เลือก อ่ะเรา
สวยนะ
ชาวบ้าน
อยู่
อะไร
เลย
ข้างในไม่ได้
ค่ะ
เออ
คนเลี้ยงงูนี่แหละ
เฮ้ยจะได้รู้หน่อยอ่ะ จะได้เรียนหน่อยเออได้ว่ะ
เฮ้ยยกหัวได้หรอ
เออแล้วกับเปล่า
เออ
ไปไปนี่จบเลยนะพี่นะ
หมอนี่ได้ป่ะนะ
ได้ได้ได้
ไปนี่จบเลยนะ ไปนี่จบเลยแหละ
ฟังถ่ายวิดีโอเนี่ย
มันเรามีขวดน้ำลม
ถ่ายตั้งนานแล้ว
แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายอันนี้ด้วยถ่ายเป็นภาพนิ่งด้วย
โอ้คน
แป๊บถ่ายแบบพี่ว่า
เล็กๆก็ได้ กลางๆก็ได้
ยูทูบเบอร์
อ๋อ
พอพอยังแล้วก็ถ่ายรูปมันนั้นอ่ะ
เอาไว้ จะจะตายกัน
พอกดก่อนนะกดหยุดก่อน
อ่าก็ดูก่อนแล้วก็ถ่าย
เพราะบางทีมันไม่ไม่ไม่ข้ามไม่ดูดแล้วดูไม่ได้
เอาดิครับค่ะตาแบะ
เราป้อนเลย เนี่ยเราจับอย่างเงี้ยจับคางมันขึ้น นิ้วแย่ไว้หน่อยนึงก่อนแล้วก็ดู
ไม่
เนี่ยเราก็ใช้บีบนิดนึง บีบให้น้ำนมมันออกไปในปาก
นี่จะไปยุ่งกับน้อง
เนี่ยอย่างเงี้ยน้ำนมไหลแล้ว
น้องวัว
อืม
อุ้ยดูดูดู
สองหัวสามหัว หัวมันแข็งไหมพวกเป็นเกษตรนะตัวน้ำนมมันจะหาย
ไอ้ยันนอกแยกไปที่ไอ้เกียร์
ยาตัวนี้น้ำนมมันไม่เกี่ยวกับน้ำนม แค่เสพกับลำไส้ ถ้าเป็นยาตัวนั้นยา
เขาอยู่เขาอยู่
ลุกไม่ไหวลุกไม่ไหว
เขาอยู่ไหมพี่ไม่
ลุกแรงลุกไม่ไหวนะ มันจะลุก
ขอขอไปดูหน่อย มันอยู่ที่สองตายังไม่ลึกเลยหรอก
ไปแล้วไปแล้วออก
เอ้ ยเลือดจะไหลแบบนี้ปวดกูอยู่ละ
เพราะว่า วัวออกแรงวัวมันออกมีท่า มีท่าวัวมันพิการ วิ่งยังวิ่งยังวิ่งยัง วิ่งยัง
เนี่ยพี่แวกก็ไปแช่ไว้ตู้เย็นห้าปีห้าคืน
เฮ้ยจะโดนหน้ากูอยู่ละ
วานวานระเบิด
แบงค์แบงค์ดูพี่แวกโคตรทะลึ่งอ่ะ เดี๋ยวจับคุยเอง
อย่าไปยุ่งกับมัน
แล้วทำไมจะไปยุ่งกับหมา
ไม่ต้องไปยุ่งไปเยอะมันแก่แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งไปยุ่งเกิดเลย เออมากก็เก็บมาเลยห้าเลยเข้าหูเข้าตาเลย
ห่วงลูกไว้ตอนนี้ ตอนนี้จะให้น้องวัวสองหัวกินนมนะครับ นี่นะครับน้องกินนมน้องผมไปเอาปากหนูปุ๊ยกปากหัวขึ้นหน่อย น้องวัวสองหัวนะครับ น้องน้องจะดูดไม่ได้นะครับน้องลิ้นน้องดูดไม่ได้ครับต้องเทต้องป้อนต้องกรอกนะครับ น้องตาใส่แป๋วแล้วนะครับเห็นไหมครับ
คุณพ่อเหรอเออ
นี่น้องตาเบลเลอร์เลยนะครับข้างนี้
แกอะไรกันแล้ว
อ่า
ไปทานเล็บ
ไปเทลงข้างนี้มันเทออกข้างนู้นนะปุ๊
ไปทานให้
ต้องเอาเอาพอเทเสร็จแล้วก็ให้มันนอนทางนี้ไม่งั้นมันจะไล่ไล่ออกฝั่งนู้น
พี่
เออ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 เทแต่เออให้มันกิน
ชื่ออะไรล่ะ
ดู
อ๋อนะปี้
ตาน้องใส่ปิ๊งเลยนะครับ น้องแข็งแรงนะครับแต่ว่าน้องยังลุกไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ป้อนนมไปก่อนนะครับ
พี่จะให้เหรอ
เอาเอานอนลงเอาหัวมาทางนี้เอาหัวมาทางนี้เออถ้าไม่เอาหัวทางนี้เราเป็นไรออกทางนู้น
เออให้มันปะมานี่เอาน้ำมาด้วย
นี่ครับอันนี้ป้อนนมน้องนะครับโอเคครับ
วัวจะกินหรอ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นี้เรามาป้อนนมลูกวัวกันนะครับ ลูกวัวสองหัวนะครับ นี่ครับน้องตาใส่แป้วเลยนะครับน้องสามวันแล้วนะครับก็วันนี้ วันนี้น้องสามวันแล้วนะครับน้องตาแป๋วเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวให้ ป้าปุ๊ทำความสะอาดกันนะครับ อ่ะจับดิ เดี๋ยว อ่ะ
แม่ไม่ฟังทำไม
มาดูไอ้นี่ ถ่ายให้เห็นหน่อยดิถ่ายกันหน่อยก็ได้ถอยหลังมาดิเออให้เห็น
เจ็บ
ถ่ายก็ไม่ถ่ายให้เห็นอะไรหรอก
เนี่ยก็เห็นแล้ว
ก็จะยกวัวก็จะให้แม่กินให้ลูกวัวกินนม เออ ปุ๊บก็หลบหลบปุ๊บเนย เออ
มองแหละ
อะไรวะ แบบไม่เห็นเหรอเนี่ยไปดูไปดูใกล้ไป นี่ชอบเหรอไม่ชอบเหรอ
เอานมมาให้แม่ได้นม
รักป่ะ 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 รักป่ะรักป่ะ
กินนมหน่อย
เดี๋ยวพ่อจะไปอุ้มลูกมาก่อนเดี๋ยวพ่อจะไปช่วยแม่ก่อนโอ้โหพี่ใหม่ก็อะไรก็ไม่รู้ จับยืนตรงนี้ ดูได้มันนอนทับน่าจะเยี่ยวเปียกหมดเลยอ่ะยืดเฉย เดี๋ยวตอนนี้เราจะป้อนนมนะครับ ค่อยๆเทค่อยๆเทนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ มันจะเอาแค่นี้อ่ะปล่อยลงเออเวลาเทแต่แค่มีอยู่อย่างเงี้ย จะได้กินอ่ะไม่งั้นมันจะไปเอาปัง อ่ะเท
เยี่ยวแน่เลย
อ่าอ่ะเทปังนี้มาเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้เราจะให้ปังนะครับเมื่อกี้ให้ให้ปังไปแล้ว อ่ะเท
พ่อ
อ่ะ แอบ อะไรเข้าตามันเนี่ยปุ๊ ตาเหรอ
เช็ดไม่กินหรือเปล่า
อืม ตาข้างนี้มองเห็นหรือเปล่า ตาข้างนี้มองเห็นหรือเปล่า พามสะอาดป่ะ ฮะ ตาข้างนี้มองเห็นป่ะ อ่ะใส่นิ้วนะ คอมันไอ้เนี่ยคอมันไอ้นี่คอแข็ง ไอ้ข้างนี้คอแข็ง อ่ะอ่ะ อ่ะเทนะ อ่ะเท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 นะเทนะเทนะเทนะพอพอพอ
กำลังจะให้นมงัวอยู่
เท อันนี้แล้วอันนี้ตอนนี้ก็ออกไปสองปากแล้วนะครับ เลียใหญ่เลยเลียใหญ่เลยวู้วู้ วู้ตาเปียวตาใส อ่ะแล้วตอนนี้เทอีกปังนะครับ ก็อีกปังหนึ่งอ่ะ
ติดกับไม้ว่ะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวกันมาทำเอาเทไม่ทันใช่ไหมเออ
จะเทให้
เทตรงนี้ เทตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เชี้ยเออ
แม่
เออไปไปไปเออถ้าเทปากนี้มันออกปากนี้แต่ถ้าเทปากนี้ไม่ออกเลย
น้ำนมมันไหล
อืม
เช็ดกันแล้วนะ เช็ดทำความสะอาดตัวมันหน่อยเดี๋ยวมันมันไข่ เช็ดอันนี้ อ่าเดี๋ยวตอนนี้เราพักก่อนนะครับเดี๋ยวให้น้องพักก่อน ฟันไปซี่เดียวฟันไปข้างละซี่ อ่าเทข้างนี้ตอนนี้เทข้างนี้มันนะ อ่าเดี๋ยวให้มันบิดคอข้างนี้ เทข้างนี้ไม่ไม่ ไม่ได้ไม่ได้
แล้วก็เราเราจะเทอีกข้างหนึ่ง
ไม่ไม่อ่ะเทเททางนี้ไม่ไม่ลงนะ เทเทอ่ะ เออพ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 ออ่า
พี่ไม้วันนี้ไปกับพลอยอีกไหม วันนี้ไปกับพลอยอีกป่ะ
ไม่ต้อง ทำอะไรไม่ทันเลยยุ่งไปทำห้าเลย มีผ้าแห้งมาต้องเอาผ้าแห้งเช็ดอีกนะเอ้ยเอ้ยจะลุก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 
เอาผ้าที่บ้านมามาเอาผ้า
จะลุกครับจะลุกลุกไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกินนมก่อน
กินนม
อ่ะเทตรงนี้ลุกไม่ได้แล้วอ่ะ อ่ะ พ่อมันเทลุกขึ้นไข่ไข่
เฮ้ย
ให้มาใกล้ๆนะหนู
เออปะปะ
ไข่ติดหัวพ่อ
อร่อยเปล่า
ไม่อร่อย
อร่อยบ่ เดี๋ยวที่กามติดกันเนี่ยสองอันเนี่ย มันก็เลยกันมันก็เลยลงมาแค่นั้น
อืม
โอ้โอ้โอ้เอ้ยเอ้ยมันจะลุกขึ้นไหม
แต่ให้ต้นไม้
มันจะลุกขึ้นไหม เมื่อกี้มันเหยียดขาแล้วไหม
อืม
อะไร ผมพู
เอาวาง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 เอ้ยวางไว้ตรงนั้นเลยเจ้า
เออ จะได้มาเอากิโลเอากิโลเอากิโลเอาเอากิโลโลปก
อืม
อันนี้เอามาให้คนหรือมาให้งัว
เที่ยงเลยก็
อ๋อขอบคุณครับโอ้
โอ้โหกูไปเดทมา
นึกว่าเอามาให้งัว อ่ะ
เอ้ย
อ่ะ เออเออ อ่ะกินน้ำกันกินน้ำกันอ่าอร่อย
เกมกูเบิดคุยไอ้ดอยที่
มาใครกัน
ไม่รู้
ที่ไหน
บ้านน้ำเปี้ย
อ๋อ
มาเข้านั้นแหละมั้ง
มาหนังปีดิอ่ะ
มันไม่ใช่หม
เฮ้ยมันทำนมกูเจ๊อ่ะ อ่ะ
โอ้โห เอ้ย
พ่อพ่อพ่อให้ อ้าม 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 อ้าม
เพราะมันเคี้ยว
ขอถ้ายี่ยี่สิบสองบาทดิเดี๋ยวจะเติมน้ำมัน
อืม
ขอถ้ายี่สิบสองบาท
ไม่มีจะตั้งป้าอะ ตอนเนี้ย ตังค์ยังไม่ออกหนูไม่มีตังค์เลย มันจะกินน้ำยังไม่มีเลยเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
หนูบอกตรงๆนะหนูไม่ได้โกหกนะ
พอแล้ว พอแล้วดูแล้วมัน
กินน้อยจังยังไม่หมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวใครมากินอีกทีนึง เดี๋ยวสักพักนึงให้มากินอีกทีนึงกูกินเยอะแต่มันไอ้นี่ เนี่ยน้ำเช็ดเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวใครมากินใหม่ เนี่ยเช็ดเช็ดจี้มันออกมา
เนี่ยท้องเนี่ยเนี่ยท้องมันจะอืด
เช็ดเช็ดเช็ดเออเดี๋ยวท้องมันจะเอิญมันจะกินเยอะ
เอาลูกไปพอละ
เนี่ยมันกิน
มันเป็นไรอะไรเนี่ย
อันนี้นมมันยังกินยังไม่หมดเลย
คุยเลยเปล่าเนี่ย
อ๋อ
เคยเจอยัง
นี่
อืมนี่หัวต่อหัวเนี่ย เนี่ยมีหูหนึ่งหูสองหูสามหูกันเนี่ย
เออ
เอาเช็ดเช็ดอันนี้มาเออเช็ด
เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยมากินอีกทีนึง
เอาถวายไหลโชว์ได้เลยนะเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดน้องกันนะครับจะล้างน้องกันนะฮะ
เอาถวายไหลโชว์ได้เลยนะเนี่ย
ไอ้หกชั่วโมงละ
ทำความสะอาดอะ
หกชั่วโมงละ
ไหนหกนาที โอเค เราก็จะพยายามดูแลน้องให้ดีที่สุดนะครับ
ให้มันโตให้ได้
ให้พยายามให้น้อง ให้น้องแข็งแรงแข็งแรงครับ โอเค เดี๋ยวเชียวอ่ะ ออกสามวันกันวันนี้แล้ว อ่ะไหนลูกเรียกเดี๋ยวพ่อจะทำกายภาพน้องไอ้ไอ้ลุกขึ้นเดี๋ยวจะให้ยืนมา เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ยืน อ่ะไอ้เราจะให้ยืนด้วยตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องยืนดูนะครับอ่ะจับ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 อ่ะ เราจะให้น้องยืน
ตอนนี้เราก็จะให้
เอาให้รอดก็ดีแล้ว
น้องสองหัวยืน
อ่ะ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  อ่ะเอามาข้างๆนะพวกพิงพิงให้ไปพิงเนี่ยเออจะได้ยืนนะเออ อ่ะอ่ะอ่ะยืนยืนยืนอ่ะพิงเออ อ่ะให้มันยืนนะเออให้มันยืนให้มันอาคาลง เออยกหัวขึ้นไปสู้ๆไว้
อืม
สู้ไว้ไอ้สองอ่ะยืนเออ เออ
ลูกวัวไอ้แปลกด้วยนะ
อันนี้เดี๋ยว อ่ะ
ไอ้แปลก
ปล่อยปล่อยดิปล่อยดิมันยืนได้ป่ะเนี่ยมันเริ่มเริ่มอันนี้ขาดแล้ว
ได้ที่ไหนล่ะพูดมันยังไม่ค่อยแข็งแรง
มันยืนไม่ไหว ขามันไม่แข็งแรง
ไม่มันไม่ค่อยแข็งแรง
แต่ข้อต่อกัน
แสดง
นี่นะครับเลยเรา
แสดงว่ามือมันแข็งแรงเนี่ยค่ะมันไม่แข็ง
เราก็จะให้น้องยืนสักพักนะครับ น้องจะได้ออกกำลังกายขาเลยนะครับ กินนมเสร็จก็เคี้ยวเอื้องใหญ่เลยฮะ
ไม่ข้ามันตั้งแล้วเนี่ย
อันนี้มันก็ยิงขาหน้าอันนี้ขาหน้านี่มันยืนเองเนี่ย ปล่อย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 มันลงมา
ล้มเลยตู้เลย
อ่า นี่ข้างหน้านี่มันยืนเองเนี่ย ข้างหน้านี่มันยืนเองเนี่ย
ข้ามันข้างล่างมันนี่ไม่ได้อะ
มันยัง
ปล่อยไม่ได้อะปล่อยแล้วก็
มันคลอดก่อนกำหนดวะ
งอแล้วเดี๋ยวนี้
มันคลอดก่อนกำหนดวะไว้ไว้ก็ให้พยุงพยุงไว้นะให้มันได้ออกกำลังกายอันนี้เดี๋ยวให้ น้องยังยืนเองไม่ได้นะครับจะให้น้องได้ออกกำลังกายกล้ามขานะฮะ
นี่น้องสองหัว
นี่นะครับอันนี้หูที่หนึ่งนะครับ อันนี้หูที่สองครับ
ที่สอง
ก็หูที่สามอยู่นี่นะครับนี่นี่อันนี้หูที่สามนะครับ
หูนี้หูนี้จะเล็กหูนี้หูสองหูนี้จะใหญ่
หูนี้ หูนี้ก็น่าจะ ไม่สมบูรณ์นะครับ นี่ดูน้องตาแป๋วเลยนะครับเห็นไหมครับตาแป๋ว แม่เสือสาวในตาสวย
แล้วทำไมไอ้ตัวนี้ทำไมไอ้หัวนี้ทำไมไม่ลืมตา
ลืมเลยเนี่ยตาเบลเลอร์เลย ลืมเนี่ยตาเบลเลอร์เลยเนี่ยเนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นปะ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 
ตอนที่น้ำนมได้แล้ว
ฮะ
ตรงป้าแล้ว
เออเช็ดกันเออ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 
เอ้ยไม่เคยเห็นเลยเพิ่งเห็นนี่หรอ
นี่แหละให้กินเยอะเป็นอย่างนี้แหละมาต้องให้กินทีละน้อย
นี่แหละออกถวายไหลโชว์ได้เลย
เดี๋ยวเช็ดนะน้ำลายไหลแล้วโอ้โหเข้ากล้อง เข้ากล้องไม่สวยเลยน้ำลายไหล นี่น้องมาสามวันมีฟันแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ฟันยี่ฟันขาว
ฟันน้องมีตั้งแต่เกิด
ข้างหน้านี่แข็งเลยข้างหน้านี่ยืนได้นะข้างหลังยืนไม่ได้หรอ
อืม
อย่าไปเลยนะให้เอากำลังกายเลยปล่อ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 ยสักหน่อยนะ ได้ยืนนะเออ
อันนี้ขนาดน้องยืนเองเลย
เออ เออเดี๋ยวทำกายภาพน้องสักพักหน่อยให้น้องได้ยืนนะ นี่ตาเบลอเลยโห โหโห ตาเบลอเลยฮะ
เอ้ยจะคิดทำไม โดนอาที่มันนี่มือคุณเลอะหมดแล้ว
เดี๋ยวละยังไม่ดีไม่ให้นะเออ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 
เฮ้ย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 จะเดินแล้วเหรอจ๊ะ
เออเออ ใจเย็นๆนะสอง เขาอย่างบรรลุกับเขาอย่างไม่สะอาดเลย เดี๋ยวไปเอาผ้าหวานเดี๋ยวพ่อไปเอาผ้าแห้งกับเมื่อกี้นะ เดี๋ยวมาให้แม่เช็ดให้แห้ง อะไร อ่ะจับได้จับ
แต่ไม่เผลอเลยช่วยเรือเอามาช่วยไหมอ่ะ
งัวงัวมันมา
เอาละกินเหมือนกัน
สอดด้านล่างด
ใช่ไหมิ
โอ้คอนหนัก
ไร
เอ้ยเขาไม่มีแรงละพอละพอละ เดี๋ยวต้องเช็ดแห้งหน่อยนะ ตรงนี้เปียกป่ะวะอ่ะ
ออกมาอย่างนี้ทีหนึ่งง่วงเลย
เออให้นอนอย่างเงี้ยสบายเลยเออให้นอนอย่างเงี้ยสบายเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะให้น้องพักก่อนครับน้องน่าจะเหนื่อยละนานละ เออเออเออยกหัว
ทำที่นอนให้ใหญ่ไงวันเนี้ย
อะไร เนี่ยถ้ามันนอนให้มันนอนทับขาอย่างเงี้ยปุ๊บหัวมันจะได้ไม่เจ็บ นี่ไงนะมันนอนทับมันนอนไม่ได้
ดูดิออกไปทางนู้นละ
เดี๋ยวก่อนพ่อล้างมือล้างมือมาล้างมือล้างมือมา
เออ
มือพ่อดำเนี่ยเอะ มา
อย่างนี้ได้ไหม
ทางขามันเอาได้ทางขาข้างหน้ามันออกมันได้นอนทับด้วย
อย่างนี้ได้เปล่าอย่างนี้ล่ะอย่างนี้ได้ไหม
ลงมาพ่อพ่อ
อย่างนี้ได้เปล่า